เฮ็ดหยังจันป่อง
นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขนของไปซอยพี่น้องครับ
ฮะ
ขนของไปซอยพี่น้องที่ว่าเพิ่นกักตัวครับ
กักตัวไฮ่นา
แม่นครับ
น้ำไฮ่น้ำนานะบ่
น้ำท่งน้ำนาครับ
อ๋อ ครับ พี่น้องที่เพิ่นกักตัวโควิดพี่น้องครับผม เอ้า สู้ๆ พี่น้องครับผม
ครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ บรรยากาศตอนนี้ครับ เข้าและทีมงานนะครับ อาจารย์ป๋องและผู้จัดการทักทาย สวัสดีครับ ตอนนี้กำลังสิพากันแพ็คของพี่น้องครับ ซึ่งสินำอาหารแห้งนะครับ ชุดนี้นะครับ ไปแจกจ่ายพี่น้องทั้งสกลนครที่เพิ่นกักตัวอยู่ไฮ่อยู่นา ที่เพิ่นบ่ได้ไปกักตัวอยู่โรงพยาบาลสนามเนาะ น้องผู้จัดการเนาะ เพราะบางคนก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองติดไม่ติด แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยก็เลยไปกักตัวอยู่ตรงไฮ่ตรงนานะครับ หนีจากเมืองกรุงไกลบ้านย้อนการงานบ่มีเฮ็ดนะครับ ด้วยสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ แล้วก็โรคโควิดแบบนี้นะครับ ทุกคนต้องเอาตัวรอดนะครับ กลับมาบ้านมาซองเฮานะครับ มื้อนี้ก็เลยนะครับ ให้ผู้จัดการเฮาไปซื้อของมานะครับ ผมมาเอาบุญนำพี่น้องบ้านเฮานะครับ ผู้จัดการเท่าใดละมื้อนี้
8,000 9,000 เลยอ้าย
อ๋อ ครับ
แตะๆ 9,000
โอเค สาธุบุญครับ ขอบคุณน้องไซลาจันเจ้าขอนแก่นเด้อ ที่ร่วมบุญกับอ้ายไส้นะครับ พี่น้องครับ ปลากระป๋องครับ ข้าวนะฮะ มาม่านะครับผม เฮากะสิแพ็คไปให้พี่ไปให้น้องเนาะ ให้เพิ่นได้กินนะครับ เบื้องต้นซอยกันไปก่อนพี่น้องครับผมนะครับ ช่วยเบื้องต้นก่อนนะครับ นะฮะ มา ไข่เท่าไหร่คุณอาจารย์ โอ้ ไข่กะหลายอยู่เนาะ ทั้งปลากระป๋องเนาะ ทั้งข้าวน้ำซ้ำปลา อ้าว พี่น้องครับ เอาละ น้ำดื่มมาเหรอ
เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาจะไปซื้ออ้าย มันค่ำแหม
บ่
แม่น
อ๋อ โอเค
เช้าไปซื้อแต่เช้าเลย
โอเคเนาะ เราก็แพ็คเนาะ
แม่น
ครับผมพี่น้องครับ มาบุญนำกันนะพี่น้องเด้อ นะครับ สาธุบุญกับพี่น้องป้องปายทุกท่านนะครับ นะครับ เอา อันนี้คือเป็นเงินส่วนตัวนะครับ ที่อยากเฮ็ดบุญกับพี่น้องบ้านเฮา ซอยๆ กันไปพี่น้องครับ ร่วมบุญกันไปนะครับ ขอบคุณเด้อพี่น้องทุกท่าน ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะครับ ให้กำลังใจทีมงานเสียงเพียวกด 4 รัวๆ ครับพี่น้องครับ กด 4 รัวๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับผม พรุ่งนี้เราจะเดินทางนะครับ ไปหาพี่น้องทั้ง บ่ว่าสิเป็นทั้งอากาศอำนวย กุดเรือคำ วานรนิวาส นิคมน้ำอูน บริจภูมิเจริญศิลป์นะครับ แม่นครับ ทั้งสกลนครเฮาพี่น้องครับ นะ เอา เฮากะอย่าลืมเรื่องของแมสเด้อผู้จัดการ เซฟเอาหมวกเอาแมสแน่นะครับผม นะฮะ สู้บ่อาจารย์ป๋อง
สู้ครับ
สู้ๆ เนาะ
สู้ๆ พี่น้องครับ
นะครับผม เอาแพ็คเพิ่นบักละ บางคนอยู่ทงพิทากะ บางคนอยู่ผู้เดียวก็มี แต่ตามอัตราส่วนเฮาก็แบ่งให้เพิ่นได้กิน ได้กินไปนะครับ น้ำท่วมเมืองเลยก็ไปมาแล้ว อัตตปือก็ไปมาแล้ว แขวงคำม่วนก็ไปมาแล้วนะครับ เอา สู้ๆ พี่น้องครับ ทุกกำลังใจนะพี่น้องครับ ซอยกันยามภัยมา ก็บ่รู้เบอร์ใดดอก ผู้จัดการอาจารย์ป๋อง และผมสิติดโควิด มันกับคนเฮามันบ่แน่ครับ มันรู้หน้าไม่รู้โลก แต่ก็ต้องเซฟเจ้าของ อ้ายคือว่า ทุกคนน่ะมีสิทธิ์ ก็จะบอกผู้จัดการ
ใช่
อาจารย์เสมอไหนที่เรา
แต่ว่าเขาติดแล้วเขาเศร้าแล้ว
บ่รู้กันครับ นะครับ แต่ว่าเป็นไปได้ครับบ่อยากติดดอกเนาะนะครับ อยากให้ปลอดภัยนะครับ ผมเอาแพ็คบักหลาแพ็คน้อยหลายกับบดีก็บ่ให้เพิ่นนะครับแบ่งเพิ่นเลยนะครับให้เพิ่นได้อยู่ได้กินอย่างน้อยมีมาม่าห้องทองเนี่ยโอ้ยต้มกินกับพ่อมีแห้งได้นะครับ ข้าวน้ำซ้ำปลากับแบ่งกันไป นะครับ ทุนบ่หลายทุนหน่อยเฮ็ดตามหน่อยพี่น้องนะครับ ผมก็ดีใจเห็นต้นแบบที่ดี เห็นอ้ายเฮาพี่ใหญ่ของเราจอห์นนี่มือปราบครับ นะครับเพิ่นได้เอารถทัวร์ลงไปครับพี่น้องบ้านเฮาอุบลแบงค์ทัวร์นะครับเห็นซ่องดูฮี่น้องนุ่งทั้งศรีสะเกษเพิ่นก็ซอยทั้งจังหวัดศรีสะเกษเพิ่นทางสกลนครบ้านเฮาก็มีองค์จากอบจเนาะทางด้านของสจนิกเพิ่นผมประสานไปหาทีมงานเพิ่นแล้วนะครับมีรถทัวร์ลงไปหาพี่น้องทางสกลนครอยู่4-5คันพุ่นล่ะทั้งรถทหารพร้อมนะครับทางสกลนครก็เลยบ่น่าเป็นห่วงปานใดพี่น้องนะครับหากพี่น้องอยาก เพิ่นมาจากคุณก็แจ้งประสงค์ ติดต่อที่โรงพยาบาลสนามพื้นที่โรงพยาบาลพื้นที่นะครับว่าสิกักตัวบ้านเฮานะครับสิรู้จักหม่องกักตัวหม่องใดก็ติดต่อทางเบอร์อบจสกลนครพี่น้องเด้อพิมพ์หาใน Google มีนะครับผมเบอร์องค์การบริหารจังหวัดสกลนครมีนะครับพี่น้องครับ มื้อเช้าฉันปองบักละ
ครับ
ลูกหนึ่งเขาเอาเขาไปได้ไหมเด้อ
ครับ
ถามว่ามีน่ากินหรือไอ้ว่าเจ้าจำปลากระป๋องนี่นะครับ
โอ้แก้วบองใหม่นะครับแก้วใหม่
เออไปกินน้ำเออแมนแมนแมน
ครับ
นะครับพี่น้องครับ มาแพ็กซอยกันผู้ได้วางครับมาแพ็กซอยกันเด้อนะครับขอบคุณมากขอบคุณหลายๆจักเสียวคำไหนมาเอ่ยได้ขอบคุณน้องสลาจันเจ้าขอนแก่นที่อายครับทางสกลนครไปด้วยนะครับคือเห็นหนักลาเอ้ยนะครับมาผมรวมบุญน้ำอายนะครับขอบคุณครับ อันนี้บ่ได้เปิดเรียไรนะครับพี่น้องครับ
บ่ได้เปิด
ไม่ได้เปิดนะครับ เราเฮ้าก็คือเฮ็ดด้วยเพื่อเฮ็ดด้วยใจเนาะซอยกันไปมีหน่อยก็ซอยตามหน่อยนะครับ ผมก็ลุยกันไปเต็มที่นะครับ แต่ว่าแจ้งมาหลายๆจุดเฮาก็จะซอยซ้ำเฮาซอยได้ผู้จัดการ
ทำไปได้
ดีกว่าที่เราไม่ทำอะไรเลยนะครับอย่างน้อยก็เป็นสื่อเป็นอีกหนึ่งสื่อที่สิดูแลพี่ดูแลน้องเป็นกระบอกเสียงให้พี่น้องได้นะครับนะฮะ มาแพ็คกันพี่น้องครับ เอาแพ็คเวลาแพ็คนะครับ มาใส่ละพอ
พ่อ
ไม่ยัง
จะมีไฟเหรอพ่อ
เขาค้นในทีมขยะไอ้พ่อนี้เร็ว
หาถุงมาเลย
หาถุงมาใส่ลูกเอาใส่ตะกร้าไปใกล้ๆนั้นบ่น่ะ จะไปทิ้งขยะเด้อหาถุงไปใส่ดีลูกเออนั่นแหละ ตอนนี้ 6 ทุ่มครึ่งนะครับทีมงานยังไม่นอนนะฮะ ผู้จัดการสู้ไหมเอ่ย
สู้พี่
ขอบคุณผู้จัดการ ขอบคุณยายอาจารย์ป่องด้วยนะครับ อันนี้คือเบื้องต้นเนาะมาม่าข้าวสารเนาะปลากระป๋องอันนี้คือไข่นะครับพี่น้องครับ
ครับผม
เราก็ทำได้เท่าที่เราทำไว้ อาจสีบ่หลายแต่ก็ให้ด้วยใจนะพี่น้องเด้อเหลือน้ำเหลือในเนาะ
ครับ
ไข่พร้อมปลากระป๋องน้ำบ่ว่ากันครับพี่น้องครับอ่ะ เฮ็ดไปสละ ซ้ำ ยังมีลมหายใจ สื่อของอาจารย์ปอง อาจารย์ปองเราช่ำช่องเด้ตั้งแต่น้ำถ่วมเมืองเล่าวครับน้ำถ่วมเมืองเลยเมืองเลยมาเนี่ยเราโอ้ยปุ๊บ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 โหลด มาจาก100ห่อเหลืออยู่2เหลืออยู่40ห่อ
เป็นยัง
ถ้าต้มกินมาเราเห็นเราด้วย
เฮ็ดไปเรื่องมาหิวเขาก็ไปต้มซะ
เออเอาแต่กำลังใจให้พี่น้องครับ จัดไปครับผู้จัดการ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าพี่น้องครับ หลังจากที่ ตื่นแล้วเข้ากันที่ภาคกันอาบน้ำสวัสดีครับผู้จัดการอาจารย์ปองสวัสดีครับน้องละ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผมพี่น้องครับเอาไข่อีกกระตากล้า1%คำ
อยู่ข้างในอ้ายกับพวกน้ำพวกหยังแม่น
ออกข้างในคนตี อ๋อพี่น้องครับ นะครับในหนึ่งเซตมีอะไรบ้างเฮีย
นี่
มี
มาม่าปลากระป๋อง
ข้าว
มาม่าปลากระป๋องเขาเนาะ
น้ำเขาต่างหาก
น้ำอยู่ใส่น้ำ
น้ำอยู่ข้างในอ้ายเต็มหมดเลยข้างใต้
อ๋อทั้งพี่
แล้ว
ทั้งผลมีน้ำอีกวะ
มีอ้ายมี
เสียมึงดู หันว่าพ่อก็จะไปจอดซื้อข้างทางอีกนะครับพ่อ ครับผมเอ้า เบื้องต้นเนาะครับผม พี่น้องครับบรรยากาศครับ วันนี้เราจะไปจุดไหนบ้างนะผู้จัดการพี่น้องครับเมื่อช่วงนี้อาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องมึงได้ขออนุญาตเอาคลิปเกี่ยวกับการไปซอยพี่น้องอย่างเนาะลงเนาะเป็นการซอยกันไปนะครับผม นะฮะ ขอบคุณทีมงานทุกภาคส่วนเด้อขอบคุณ FC เซียงเพียว นะครับที่เพิ่น ได้โม่บุญน้ำกันน้ำ นะครับขอบคุณพี่น้องปองปายทุกท่านครับ นะครับวันนี้เราเดินทางไปไหนบ้างผู้จัดการ
น่าจะเป็นทางว่านอนทางเจริญศิลป์พุ่นละอ้ายซะก่อน
ครับผม เราจะเลื่อนศิลป์
ครับผม
อากาศอำนวยเนาะ
แมน
นะครับแล้วจังเขาพื้นที่ที่เพิ่นทักมาหลายจุดเด้
ถูกต้องพี่
เพราะว่าสิเป็นทั้งบ้านม่วงกับแมนนะครับอากาศอำนวยบ้านว่าไง
แมน
หลายหม่องหลายหม่องหลายจุด
วานิช แต่มื้อนี้บ่ทันกะมื้ออื่นอีกรอบหนึงบ่หรือจั่งใด
เรื่อยๆครับ
ครับ
เฮาสิไปเรื่อยๆเพราะว่าตอนนี้พี่น้องท่านสกลที่กักตัวที่บางคนยังไม่เห็นเฟซเสียงเพลวที่ผมโพสต์ไปกับว่าท่านหูก็มีเด้ บางคนก็ทักแชทส่วนตัวมาหลายคือกัน นะครับเฮาก็สิได้เบิ่งกันไปเบิ่งแง่งกันไปพี่น้องครับ นะครับเอา จวดจัดฟันบุ่มทอดที่เฮาเจ้าข่อยบันเนี่ย หนึ่งถุงมีไข่กี่ฟองผู้จัดการ
10ครับผม
10 ฟองเนาะ10 หน่วยเนาะ
ครับ
เอาเบื้องต้นนะพี่น้องเด้อนะครับทุนคำกับบ่หลายแต่เฮ็ดด้วยใจครับพี่น้องครับ ก็เป็นเงินที่ได้จาก YouTube นี่แหละพี่น้องครับก็จะซอยกับพี่น้องกันไปพี่น้องเบิ้งเฮาเฮากับเบิ้งแง่งพี่น้องเพื่อเป็นการซอยเหลือสังคมซอยกันนะครับครั้งนี้ ขออนุญาตบ่ได้เอาพูดบ่ได้เอาพอเอาบีไปนํ เพราะว่ามันอันตราย
แม่นอันตรายครับ
ในการเดินทาง นะครับของเขาก็เตรียมรถอย่างหรูบ่มีหมองนั่งน้ำอีกประการหนึ่งพี่น้องครับพอบีมันเดือโพดนะครับเดี๋ยวให้ภารกิจการใส่ซ้ำหมู3ตัวนี่ครับผมเดินทางลุยกันเองเนาะครับผมขอความปลอดภัยจงมีแก่ทีมงานเสียงเพียวและครับพี่น้องปองปายเท่านั้นพี่น้องเด้อนะครับขอความสุขสวัสดีไม่ใช่จงมีแก่พี่น้องนะครับ ขออนุญาตเดินทางพี่น้องครับพี่น้องปองปายทุกท่านนะครับเฮากะสิเดินทางไปจวดจาดฟาดบึ้มไปสอนให้พี่น้องเนาะตามกำลังทรัพย์ที่เฮามีขอบคุณพี่น้องปองปายทุกท่านด้วยพี่น้องเด้อนะครับผมสู้ๆบ่ทีมงาน
สู้ครับ
ถูกครับ
แม็กไอเด้ในรถบ่
ในรถครับผม
โอเคครับขออนุญาตเดินทางพี่น้องครับผมแก้วจวด สวัสดีครับเจอกันครับ